ของคาร์นซีบำรุงดีน้สตาร์ทเมนต์ดีวิธีการปลดก็เนาะต้องปิดเครื่องก่นนะอนเนาะปิดเครื่องจับกันหากมาหารุ่นเนาะหารุ่นของของมันก็คือบีโวคาร์นซะีเนาะ พิมพ์มาเรียกว่าคอลัมน์่งสีวายเกาหนึ่งสี่มาปุ๊ดนี่โอเคนะี่เนาะหลังจากเขาเลือกรุ่นแล้วเขาก็มากดอ่านเนาะอ่าแบตเตอร,รี่อ่ารีเซ็ตกับบวกเอฟอาร์พีเนาะก็บล้อถา่ามานี่หลังจากที่เขาลันยันลั่นถ่านเนาะเขาก็มาที นะครับอ,อันนี้หลังจากนั้นเาก็เอาคอมมาเอาวัน usb วิธีการเฮ็ดก,ก็คือบีบเสียงขึ้นเสียงลงเดียเดียวเนาะค้างไว้หล้วจากดสุดเข้าไปเนาะแล้วโปรแกรมมันจะรันลงมาให้เนาะหลังจากโปรแกรมรันมาให้ก็ปล่อยมือปล่อยมือเนะอาะโปรแกรมมันจะเฮ็ดไปเองเลยเนาะ ก็คือสำเร็จหรือบ่สำเร็จม,มันก็นสล,สลด์สำเร็จนะเนาะวิธีการปลดวีโบเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาอ่าเปิดขึ้นมาเนาะหลังจากที่มันสำเร็จทางในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เนาะขึ้นมามาเบิ่งตอนมันขึ้นมาเนาะนะมาถักกนะันเ้ะ พูดอ่ายูซน่าอ่า,า,อาแต่ว่าโอเคเนาะขอขอบใจที่ทานอ่าหับชมในการพดอ่า vivo galaxy ส,สีแดงเนาะนี่เนาะขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย